สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง เช้ามื้อนี้ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศ ซื้อขายสำรวจราคา วัว ตลาดหลักเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของยายหัสนำมายายหัสจะพาไป สำรวจราคาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้อง
ใช่ครับ
<laughs> พี่น้องสายหูพี่น้อง สายหูเป็นความสูงร้อยเจ็ดสิบพุ่นบ่นี่ เจ้าของเพิ่นจักอยู่ไส บ่เห็นเจ้าของพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่งาม
ห้าร้อย ครับผม แม่กับลูกครับ ตัวแม่ ตัวนี้แต่สองหมื่นนิดครับ ตัวละหมื่นกับห้าร้อย หมื่นห้าร้อยตัวนั้นก็หมื่นห้าร้อย
ตัวละหมื่นห้าร้อยว่าซั่นพี่น้อง ราคาหมื่นห้าร้อยเด้นี่พี่น้อง
คืออีนางนั่นก็บ่เอายามันซนหมดไหมก็บ่ได้เอา
เปิดเท่าใดก็
คู่นี้ไอ้เศร้าเอสครับสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
สองตัวเนาะ
แม่นครับ
สองตัวเด้อพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันราคาเปิดต่อรองได้อยู่บ่คะราคานี่
ก็ได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องแยกก็แยกเนาะ
ครับผม
แยกก็ได้พี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หกหนึ่งสี่เจ็ด
ครับหนึ่งสี่เจ็ด
อ๋อ
เก้าสามสองแปด
หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสามสองแปด สนใจโทรหาหอยหยังเนาะจ้ะ
ไปหน่อย
สนใจโทรหาหอยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หูนี่เปิดเท่าใดแล้วจ้ะหูนี่
เก้าหกห้าร้อย
หูนี่เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นหกห้าร้อยพี่น้อง ความสูงนี่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบบวกพุ่นละพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบบวก ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่ ราคานี่ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง มันทองบ่ บ่ตะน้อย นี่พี่น้อง
กลางมันยังจะบอก
ฮะ
กลางมันยังจะบอก
กากมันบ่มีเด้อบ่มีมีแต่แบบแป้ง
แบบเป็นกาเบิด
จ้าเบิด
บอก
แบบแบบแบบเป็นเปลือกนี่แม่มันเบิด
เออเอาไว้เอาเบิดเบิดจังมือสองมือเขาว่าที่แล้วว่าที่เปล่าวันทางวันอาทิตย์มันเบิดกินแล้ว ก็บ่เป็นหยังหรอกตอนนี้ก็มันเปลืองห้ำ
ค่ะ
เบิดแล้วมันบ่
จ้าเบิดเหลือเหลือแต่แบบเป็นแป้งคือมันคือคือห้ำนะ
มันบ่เคยกิน บ่เคยกิน
บ่ค่อยกินแม่นบ่
อืมบ่เคย
จ้า
กินไปรอรอสักพักก็มันมา
จ้าสองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับผสมวันที่หนึ่งธันวาลูกตัวที่สองในท้อง
ทับทับหยังก็ไว้
อะไรครับผสมหลอดครับสบายหลอด
ทับ ผสมหลอด
ครับ
เพิ่นสมหลอดไว้เด้อพี่น้องลูกในท้องสมหยังก็ไว้นะ
เพิ่นว่าผสมหลอดจักเป็นตัวหยังเพิ่นเฮ็ดใบมันเนี้ยนะ
โอ้ เพิ่นว่าสมหลอดไว้ล่ะพี่น้องได้ห้าเดือนแล้วแม่นบ่
แม่นครับวันที่หนึ่งธันวาเพิ่นเกิดในมือ
สมได้ห้าเดือนแล้วเด้อพี่น้องสายหูน อือหือ
ก่อนแสนปลายรักแสนเฮียเหลือแต่ปลาย
หลักแสนหลักแสนเฮียเหลือแต่ปลายพี่น้อง แต่ก่อนนี่งวดนี่ราคาเป็นแสนเนาะ
แม่นครับเคยไปให้เพิ่นแสนสองเพิ่นบ่ขาย
บ่ อืมเคยเคยไปให้เพิ่นไว้ราคาแสนสองแต่ว่าเพิ่นบ่ขายมาแล้วเหลือแต่ปลายมันพี่น้อง
ถ้ามันขึ้นก็กลับราคาเดิมอยู่
<laughs> อ่ะขอเบอร์เลยจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เก้าสามสองแปด
เก้าสามสองแปดสนใจโทรหาหอยหน่อยเด้อพี่น้องสายหูทองแล้วพี่น้อง ทองในหาเดือนแล้ว สน สนใจโทรหาเพิ่นเลยจ้าผู้ใดมักสายหู ซึ่งมันจะกซื้อขาย วัวตลาด หลักเจ็ดพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของยายหัด อืมงัวเลี้ยงกับงัวเลี้ยงหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้งัวงัวที่เป็นตะเลี้ยงอะนะพี่น้อง อืม สายยายหัดแนมเบิ่ง อือหือซาโลเล่ ยังกินนม ยังกินนมอยู่ยังบ่ทันได้ออกนมอยู่
แม่น
<laughs> ของพ่อบ่
ครับ
พ่อเปิดเท่าใดแล้วนี่
สามสิบสาม
แม่ลูก
ครับ
แม่ลูกเปิดไว้สามหมื่นสามพันพี่น้อง ลูกตัวผู้ ยังยังกินนมอยู่ <laughs> ได้จักลูกละมันพ่อแม่เพิ่นน่ะ
เออ ลูกเดียวอืมนี่แหละลูกแรกแม่น
นี่ลูกตัวเดียวนี่ ป้า ยังกินนมอยู่ได้นี่พี่น้องแม่เพิ่นความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขาลูกเพิ่นเด้อบัดนี้ลูกนี่ร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้อง ความสูง
สามสามต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ราคานี่เพิ่นว่าต่อรองได้ไว้สั่นหอยเพิ่นว่าอนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าศูนย์สามเก้า
เก้าศูนย์สามเก้า
ครับ
ของหอยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยทุย
ของหอยทุยเด้อพี่น้องสนใจโทรหาหอยทุยได้เด้อเลยจ้า เนี่ย <laughs> ยังกินนมกับตาบกับตาบอยู่ <laughs> โอ้ยมันพอเศร้าแล้ว
ลูกตัวแรก
งัวผู้เพิ่นก็มีเด้อพี่น้องตัวผู้นี่เปิดไว้เท่าใดเนาะพ่อ
สาม
สองหมื่นสาม
ครับ
สองหมื่นสามพันพี่น้องตัวผู้นี่
ตัวนี้สิบหกผสมแล้วตัวนี้
อืม ตัวแม่ตัวแม่นี่
ติดบ่ติดยังบ่จักแต่ว่าผสมได้สองเดือนแล้ว
เปิดไว้ หมื่นหกพันเนาะ
ครับผม
หมื่นหกพันแต่ว่าทับแล้วพี่น้องเพิ่นสมไว้แล้ว
เออได้สองเดือนแล้ว
ได้สองเดือนแล้วหัง บ่ทันหูว่าจักสิติดบ่ติดเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเฮาทับไว้แล้ว
แม่น ครับผม
เป็นงัวแม่สาวเป็นบ่พ่อ
แม่นแม่น
งัวแม่สาวเด้อพี่น้อง เป็นงัวแม่สาว ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้บ่แม่นเนาะมีเท่านี้แม่นบ่
แม่น
มีสี่ตัวนี่นะ อืม มีสี่ตัวเด้อพี่น้อง งัวเพิ่น อ่ะฝากเบอร์หนูอีกแม่จ้ะพ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าศูนย์สามเก้า
เก้าศูนย์สามเก้า
ครับผม
ของห้อย
ห้อยทุย
ของห้อยทุยเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาพ่อทุยได้เลยเด้อจ้านี่ งัวเนื้องัวอ่อนขุนเพิ่นก็มีพี่น้อง งัวแม่สาว สมแล้วก็มี แต่ว่าหังบ่ฮู้ว่ามันสิท้องหรือบ่ท้องเพราะว่าเพิ่นบ่ประกันท้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทับได้สองเดือนแล้วทับได้สองเดือนแล้วก็บ่ทันเห็นขึ้นอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมเอาสนใจโทรหานายห้อยได้เลยเด้อจ้าเด้อ
ติด เพราะว่าสองเดือนแล้ว
จ้า
ฮะ บ่มีเงินไปซื้อ เอาทกสได้หลายแต่
พ่อป่าหมานแล้วบ่พ่อป่า
ขายสองตัว
ขายสองตัว
แล้วก็ไล่สอง
มันแต่เช้าพูน
แล้วก็ไล่อันตัวละห้าร้อย
ได้กำไรตัวละห้าร้อยแล้ว
เออตัวละ
บนเงินซื้อนมมา
อืม
ระดับระดับหมอปลาเนี่ยบ่ต้องห่วง
บัวขาว ไป
ราคาราคาขยับแล้วบ่พอราคา
บอขายไปเลยเนี่ยขายกันมา นี่เอานี่นี่
เอ้าบัวขาวมาแต่ทางไหนลูกมาแต่ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะสวัสดีครับ
โอ้แจ้งให้บัวขาวเด้อครับ เอานี่นะบัวขาวไอ้นมมาบัวขาวแล้วนี่
อืม เนี่ย <laughs> ได้นมให้แล้วแม่นบ่
ลงทางเมือแล้ว
อ่า
กินนมคุณมือ
ราคาขยับขึ้นแล้วไปพ่อ
ในนี้น้อยแค่นั้นละแค่นั้นละ
โอ้จ้ะ
ขายสองตัวละ
ได้ขายสองตัวแล้วมือนี้มาแล้วเนาะ
เออในนมเป็นบัวขาวแล้ว
ได้ค่านมให้บัวขาวแล้ว
บอดบอดเอาครบ
คู่นี่
ซาโลเล่พี่น้องซาโลเล่
ครับผมซาโรเล่
พ่อเปิดเท่าใดตัวนี้พ่อ
คู่นี่เปิดไว้สี่หมื่นแปด
คู่โอ้คู่นี่เด้อพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง และนี่ตัวหนึ่งเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นแปดบ่พ่อ
ผมต่อรองได้
สี่หมื่นแปดต่อรองได้พี่น้องสองตัวเด้
ครับ
สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
มาจากกาฬสินธุ์บุญละครับเจ้านาย
เออเนี่ยเนี่ย มาแต่กาฬสินธุ์ว่าสั่นสองตัวนี่เปิดไว้สี่หมื่นเท่าไรก็พ่อ
สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดนี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเป็นซาโลเลพี่น้องซาโลเลสายคุณพี่น้อง สายคุณ
เอิ้นนะครับเอิ้น
ถ้าแยกเด้พ่อถ้าแยก
คันคันแยกกับบ้านตัวละ เอื้อนกับตัวนี่แหละครับแยกก็ได้ก็ต่อได้อีกเก้า
ตัวสี่พัน
ต่อได้คือเก่าพี่น้องแยกได้
แยกได้ยกแยกได้ยกได้ครับ
อืมแยกได้ยกได้ว่าสั่น
ครับผม
อืม
ตัวสี่พันกันแยกอะไร
คันแยกตัวละ
สองพันสี่
สองหมื่นสี่เนาะ
ครับผม
ถ้าแยกนี่สองหมื่นสี่เด้อพี่น้องความสูงได้อยู่ประมาณ เมตร
ร้อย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 สามสิบอยู่หรอครับร้อยสามสิบบวกอยู่หรอกเนาะ
เมตร เออ ร้อยสามสิบบวกเนาะความสูงเพิ่นเนาะ
ครับผมครับ
นี่ร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้อง
ร้อยเกือบร้อยเกือบร้อยสี่สิบอยู่ดอก
อืม นี่ราคานี่ต่อรองได้ว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับต่อรองได้ครับ
ตอน
ลงมาแต่กาฬสินธุ์ครับ
สายคุณลงมาแต่กาฬสินธุ์เนาะจ้ะ
ครับผม
อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะจ้ะ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าของหอยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยห้อยยอดกาฬสินธุ์ครับ
ของหอยยอดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยยอดได้เลยเด้อจ้ะนี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเป็นสายขุนสายขุนสายเนื้อได้พี่น้อง
ครับผม การตำนี้ให้คู่ย่างครับ
อืมประกันตำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
คุณครับ
อืม <laughs> หาสนใจโทรหาหอยยอดได้เลยเด้อจ้า
ไปซื้อ
ไปซื้อแม่นบ่โอ้ไปไปทางยายสูนี่ไปซื้อลงมาทางเฮา
ครับคันคันมีติดรถไปกับพ่อได้ขายอยู่ครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
ราคานี่
ก็คือกันคือกันคือกันครับคือกัน
ทางพุ่นเด้คือกันแม่นบ่ บ่แตกต่างกันบ่ราคา
แม่นครับแม่นว่าแตกต่างกัน
อ๋อตลาดทางยโสกับบ่แตกต่างกันกับทางเฮาเด้อพี่น้องเด้อราคา
ราคา ราคาเดียวกันกับทั้งนี้นะครับ
ราคาเดียวกันเลยแม่นบ่ <laughs> จ้ะ
กันคือเก่า
เอ้าไปทางไหนหมู่นี่ แฟนเจ้าคือบ่เห็น
เห็นนี่เราอยู่นี่ล่ะเรามาน้ำกันเด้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  อืมงัวไทยงัวลาดพี่น้อง
ครับรับของเพื่อนเพื่อต่อนะครับ ครับต่อรองได้นะครับ ครับ หน้าตาดีบ่มีบ่มีเขาพร้อมบ่ยันคนคนบ่เจ็บรุ่น
<laughs> ต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง สิถามราคาให้เบิ่งเด้อว่ามันเท่าใดนี่พอแก่แล้วเปิดไว้เท่าใด
ห่วงกันครับ สำหรับขาหักไป มันปานนี้แล้วเนี่ยครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่สันมันเลยครับ หรือหรือนี่ก็ได้คนไปขายสิบห้า นี่
อืม
ห้อยพวกนี้กันนี้
งัวลาดพี่น้องงัวลาด พอแกเปิดไว้เท่าใดก่อนนี่
เพิ่นเปิดสิบสองว่าซั่น
สิบสองครับ
สิบสอง
แมน
ต่อรองได้บ่น้อนี่
ได้ครับได้ได้ได้
ได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ครับ ก็ได้เบิดมือมันนี่ครับ
ต่อได้เบิดมือสั่น <laughs>
เบิดมือก็อยู่เบิดมือ
เปิดไว้ส่งความสูงประมาณเมตรเศร้าพี่น้อง
บ่ดื้อบ่ด้านนี่ครับ
เมตรเศร้าบวกอยู่ดอก
คนบ่เจ็บ
ส่วนบ่เจ็บมันบ่มีเขาเนาะ <laughs>
บ่มีเขา
ครับ
เพราะว่า
เออ หอยแก่ได้มาจากโตเนาะจ้ามื้อนี้
หนึ่งสองสามหกโถครับ
หกโต
หกโถ
หกโต
นั่นอันเดขายยักโถเลย
ท่านได้ขายจากโตอยู่
ยังครับนั่นอันเดขายยักโถ
ฮะ ตัวตัวนั้นเปิดไว้เท่าใดก็ค่ะนี่
สิบห้าครับสิบห้า
ตัวนี้เปิดไว้
ครับ
หมื่นห้าพันพี่น้อง
หมื่นเออหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อยู่บ่คะนี่
ได้ครับได้ได้
ต่อรองได้คือกันเด้อพี่น้องความสูงประมาณร้อยเศร้าร้อยสามสิบพี่น้องร้อยสามสิบหัวจุดดอก
ครับได้ได้ได้ อืม
เป็น งัวแม่สาวอยู่บน
นู่นแม่สาวครับ
งัวแม่สาวพี่น้อง งัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ
มากเหล่าแต่เนาะมีแต่บ่กึกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาหาอันนี้มา
โอ้หายังว่าถือตายก็ว่าก็รอด
แข้งเมืองขาเพิ่น
เนาะ
สี่ห้าร้อยหนึ่ง
ต่อรองได้ตัวนี้เด้
ครับ ตัวนี้ราคาของเพิ่นครับของเพิ่น
โอ้ใส่ของเจ้าอีกเลยจ้ะ
ครับของเพิ่น ของผม นี่เด้บักหาพันหานี่เด้แม่นเบิดน้ำมูนี่ครับนี่
ห้าพันห้าตัวผู้พี่น้องห้าพันห้าว่าซั่น
เออหาเออตัวผู้หาพันหา
บ่แม่นสิบห้าห้าเด้ ห้าพันห้าซื้อ
เออ
ห้าพันห้าซื่อๆว่าซั่นห้อยเพิ่นว่าห้าพันห้าซื่อๆพี่น้อง
เออ ครับ
ห้าห้าซื้อต่ออีกนะ
ยังต่อได้อยู่
ต่อได้อีกแม่นบ่
ยังให้ต่ออีกอยู่
โอ้ต่อได้อีกว่าซั่นพี่น้องห้าพันห้ายังต่อได้อีกได้พี่น้อง <laughs> สูงเม็ดเสียว
ลงค่อยๆในลงค่อยๆแน่
จ้าลงให้อยู่
เออลงค่อยๆได้เด้อ
อะ
อันตัวนี้หัน
เออเก้าพันตัวนี้
เก้าพันบ่ฮอดหมื่น
บ่ฮอดหมื่น
ตัวนี้บ่ฮอดหมื่น
ครับ
เก้าพันบ่ฮอดหมื่น
ไปอ่างลาง
อืมตัวนี้แปดพันห้าตัวนี้ครับแปดพันห้า
เออ ตัวตัวนี้แปดพันห้า
ครับตัวนี้แปดพันห้า
ขันรถขันเรือส่ง
เอ อแปดพันหาราคาบ่ฮอดหมื่นบ่สามตัวนี่
กันคุยกัน เอาฮอด ส่งฮอดพันกิโลเมตรเด้อแต่ว่าราคาค่าดองมันน่ะก็คุยกันซะก่อน
ราคา แม่นบ่
กูจะเล่นในมึงใครมึงบอกเก่งไงเล่น
เออ เออขายเขาขายอยู่แล้วเขาไปอยู่แล้วเขาน่ะเพราะว่า
อ่ะ เอาขอขอเบอร์อันนั้นของห้อยแก่นะจ้า
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดห้า
สามแปดห้า
หกห้าเจ็ดห้า
หกห้าเจ็ดห้าสนใจให้โทรหาหอยแก่เด้อจ้า
ครับ ครับผมครับต่อรองได้เบิดมือมือนี้ครับ
ต่อรองได้เบิดมือเนาะ
ครับผมครับ
ส่งพันกิโลเมตรครับ
ส่งส่งได้ฮอดพันกิโล
ครับคุยกันคุยกัน
คุณแล้ว
คุยกันอ้าวคุยกันแล้ว
ราคาคุยกัน ส่งพันกิโลเมตรราคาคุยกัน
ราคาคุยกันได้เนาะ
เงินเงินโอนก่อนครับเงินโอนก่อน
โอ้จ้าจ้าจ้า
ครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
อืมพอพันธุ์ใหญ่นี่พี่น้อง เนี่ย เปิดไว้เท่าใดเนาะจ้านี่
สามสิบแปดครับห้องสามสิบแปด
เปิดไว้สามหมื่นแปดพันพี่น้อง ความสูงร้อยห้าสิบได้บ่นี่ได้เด้เนาะ ความสูงเพิ่นร้อยห้าสิบพี่น้องเมืองแข้งเมืองขาเพิ่นเด้อ เมืองไข่เพิ่นกันนั่นอยู่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ
ส่งได้เลย
อืมเอาไปทับได้เลยมันได้จักปีแล้วเนาะงัวตัวนี้เนาะ
มาสี่ปีแล้ว
ประมาณสี่ปีเนาะ สี่ปีพี่น้อง เป็นงัวพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องนี่เด้อ ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ครับต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้อยู่พี่น้อง พี่พี่น้องเมืองหาง หางหลากดินเลยพี่น้อง เป็นไข่เพิ่นพี่น้อง อนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดแปดสองห้า
เจ็ดแปดสองห้าของหอยหยังเนาะจ้า
หอยอ้วนลอยซบครับ อากาศ
หอยหอยอ้วนลอยศพอากาศได้อพี่น้องอืมสายาเพิ่นลอยศพว่าซั่น
มันยังบ่สนกันวันรีสอร์ท
<laughs> ได้ยินแต่ตามนเว้าให้ฟัง จ้า นี่พี่น้องสนใจโทรหาหอยอ้วนได้ได้เลยจ้า สายาเพิ่นอ้วนลอยศพว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจงัวพ่อพันธุ์ ก็โทรหาเพิ่นเลยเด้อจ้านี่ หวัดดีจ้าพ่อ ใส่ของพ่อนะ
หืม
ตัวใดของพ่อ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้พ่อเปิดไว้เท่าใดนะจ้า
สิบสองห้าร้อย
สิบสองหาร้อยหมื่นสองพันหาร้อยพี่น้อง
ตัวนั้นก็พอราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันบ่ตัวนั้นก็ได้ตัวแดงน่ะเนาะ
ครับครับ
อันตัวนี้สูงประมาณ
ร้อย
ร้อยสามสิบบวกได้อยู่เนาะ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
สิบเท่าใดก็
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้ สิบสองห้าร้อยสันหอยเพิ่นห้องไว้ ตัวแม่แม่นางนี่คือกันเนาะพ่อเนาะ ตัวแม่นางนี่ก็คือกันพี่น้องสิบสองห้าร้อยต่อรองได้คือกัน นี่ความสูงได้อยู่ประมาณร้อยสิบเจ็ดบวกอยู่พี่น้อง ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดหอดดอก
จ้า
งามงามมึงผ้าผ้าย่างออมมึง
ตัวเดียวนี่บ่
งามงามพี่น้องว่าแม่นางตัวนั้นแม่นบ่พ่อ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะมีสองตัวนี่เนาะ อนุขอเบอร์ติดต่อเลยจ้ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
สี่สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่สี่ศูนย์หนึ่งสนใจโทรหาหอยหยังนะจ้ะ
ตอบบัตรเสียม
สนใจโทรหาหอยตอบบันเสี่ยมเด้อพี่น้องเด้อนี่
เจ็ดพันขายได้อยู่บ่
เป็นงัวงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง
ส่งเขาเจ้า
ส่วนบ่เจ็บเด้มันบ่มีขาวมันบ่มีขาว <laughs> มันบ่มีขาวส่วนบ่เจ็บเด้
บ่เขาเจ้าบ่มีรถ
อ่า
ตรงอยู่ ขึ้นเรือพ่อบอก
เมื่อแก่แน่มือถึงมันไล่
โอ้แต่มันไล่บ่เนี่ย แม่นถึง บ้านถึง
เออ
ว่าว่ายากผมมีเที่ยวผมไปส่งก็ได้
เออเพราะว่าที่ไปส่งกล้วยบ้านบน
หมอน้อยๆนี่ส่งไว้เก่งนี่ส่งหัวเก่ง
หาร้อยหน่อย
เอาเลยผม
แม่น
บ่เอาว่า
ผม รถบริการให้
ขายนี่แหละ
นี่ละบ่อันตรายนะครับ ยากกับบ่ทน เอาเอาเมื่อต้องคู่ซะดิ
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศซื้อขาย ซื้อขายงวดตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครพี่น้อง
ได้ว่าเป็นตาเลี้ยง บ่มีแนวไหนเลย
หวัดดีจ้าพ่อหวัดดีจ้า
เจ้าสิได้ว่า
บ่แล้วมื้อนี้เว้าแล้วว่าบ่ซื้อ
โอ้มือนี่บ่ซื้อ
ซะก่อน อ่ากล้วยน้อยเอออันนั้นเดียวอ่ะได้ลงไหลเลยไหลเลย บ้านปืนเพราะ
นี่เดียว นี่เดียวหน่อยๆดีใจเลยเดียวหน่อย
ยายฝนบ่ได้หยังมาบ่มาซื้อบ่มื้อนี้
มาเอาตามทวงนี้นี่
โอ้มาท่วงนี่
เออ
ยายฝนมาหาเก็บหนีพี่น้องว่าซั่น ยายฝนว่า
เดือนนึงเต็มเดือนกว่าจะ
บ่เออ ได้บ่ล่ะพ่อได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
เออ
สองสามหมื่นต้องได้
จ้าจ้า
เกิน เอาไปค่าเขา ขาย ก็ได้เอานี่ที่ตาย ผมไปเจ้าบ้านมาปั่นใจเนี่ย มิตรผู้อยากกัน เงินสด
ผมไม่ใส่บัตร
นี่ออกบ้านไปหีสังงินนี่
เออ
แม่ลูกมาสิบเจ็ด
เออ
มึงลูกมันก็มี
ขายได้บ่
บ่ได้
อ่า
แม่
เปิดเปิดเท่าใดล่ะนั่น
สองสาม
เปิดเท่าสามตัวเออ
ไปซื้อ
เปิดเท่าสามจ้า
เจ็ด
ต่อรองได้บ่ตัวนี้แม่ลูกต่อรองได้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่แล้วนะ
แม่ครับ
ลูกตัวแม่พี่น้อง
ห่างดอกก็มันน้อยแก้วเนาะ มันข้าวอยู่ดอก ไปเอาซ้ำมาเว้าแล้ว
ต่อรองได้ลูกตัวแม่พี่น้อง
แม่มันจะแก้
ใส่เงินเจ้าใส่เงินเจ้า
ไปเอ็ดไปมาก็ได้
ต่อรองได้ว่าซั่น
ตัวไหน
หอย
เงินเจ้าเป็นตัว
อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะจ๊ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งแปดครับ
สี่หนึ่งแปด
โก้บางคน
หอยโกพังโคนเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยโกเด้อจ้า เมืองงัวโค้ง <coughs> ตัวนี้เปิดเท่าใดเนาะนี่ จ้า
ห้องแม่ สิบสี่
ห้องไว้สิบสี่เนาะ ห้องไว้หมื่นสี่พันพี่น้องต่อรองได้ปะ ต่อรองได้พี่น้องนี่ราคา ราคาหมื่นสี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ว่าได้จักลูกหรือเนาะนี่
ง่วเนี่ย
แม่น
ง่วเนี่ยมัน ลูก เขาเจ้าผสมมาเลย
บอก
มามัน ง่วขวางเขาเจ้า
งัวคอกเขาเจ้า ยามนี่มันงัวอึดหยาเนาะ พี่น้อง
กินยากินเลี้ยง
กินหญ้ากินเฟื่องดีอยู่พี่น้องแน่มันงัวอึดหยาคือว่านั่นแหละ
ไปกินไหมกับ
เขาเจ้าทับมาแล้วเป็นบ่นี่
เมียเขาเจ้ามีงัวเถอะอะไรไปขวางเขาเจ้า
โอ้ทับงัวในคอกดินี่พี่น้อง
งัวบ่เคยขัดตลาด
เออ อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด หอยหยังเนาะจ้ะ
ไอเบนเจริญศิลป์
สนใจโทรหาหอยเบนเจริญศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ นี่งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง
มึงขายนะ
เศร้าเดียวว่าซั่น
ขายมันเขาขายตั้มสองมันจะขายได้
มึงให้เท่าไหร่ให้มาเลยมือนี่ใจกูสุดแล้ว
เรืออยู่เดี๋ยวนี้
ซื้อเลย
ยายฝน
บ่ได้ให้เอามาโลด
ประกาศขายงัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ขายลีนเย็นนำกัน
ตั้มสิบห้าลงมา
โอ้ย เดี๋ยวเอ้ยไปหาซื้อใจได้ เบิ่งกัน
เศร้าเดียวว่าซั่นพี่น้องสองหมื่น
สิบเก้าแล้วเรา
ขาย
ตั้มเศร้าแล้วเขาขายเอาเนี่ยสิบห้าไป ซื้อนี่สิบหกไป ขายมาสิบหกนี่ ไปซื้อรองเบิ้งนี่
เอ้วมันสัก สาวเดียวสาวเดียวสาวเดียวดิสองแม่ลูกนี่สาวเดียว
ขายเลย
มีโง่มา
เศร้าเดียวพี่น้อง
เออเนาะ ง้อมันเถิกเหมือนอะไร
ลังลังก่อนชั่ว
ครับขายเถิก
ขายถือ
เอากำไรตัวละห้าร้อย
กำไรตัวละหาไว้งัวมันถือกว่าติ
ง้อมันแพงอ่ะ
อยู่บ้านน้องซื้อไปเลยแพง
อ่ามันแพงบ้านเฮาอยู่ในตลาดมันเถิก ซื้อตามเนื้อผ่านเหรอ เออตามมันภาวะในตลาดก็เถิก นี่ง้อแม่ลูกนี่
แม่ลูกลูกแม่
สิบห้าสิบหกนึงนี่มันว่างด้วยนี่
สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกเสีย ห้าสิบหกขายป่ะนี่
สิ
เพิ่นสิซื้อนี่
แม่ลูกมันจะว่าจะ
เซลเซล เขาสิซื้อสิบหก
ลาบุซื้อลาหัวเราะ
เท่าไรก็พ่อฝนเท่าไรก็
เอาแปดพันห้า
แปดพันห้า
เออสิบแปดห้าร้อย
สามพัน
หมื่นแปดพันห้าร้อยว่าสั่นพี่น้อง ราคาค่ะ
สามพันก็ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่ขนาด
ต่อได้อยู่บ่พ่อคือมองขายเลยนี่
ผมขาย
มองขายเลยเด้อนี่พี่น้อง มองขายเลยแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง
เศร้า
เออมองต่อละสาว
ผมขายสิบแปดห้าร้อย
มองขายเลยเด้อนี่พี่น้องสิบ สิบแปดห้าร้อยนี่มองขายเลยว่าสั่น เนี่ยลูกตัวแม่ อืมหนังกะหนาพี่น้อง เงาขาเงาหางบักใหญ่พี่น้อง
ซื้อเจ็ดพัน
ลูกเพิ่น
ซื้อเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเจ็ดเก้าร้อย มันลุกเพราะว่ามันน้องสาวสามสาวห้า
นี่พี่น้อง แม่เพิ่นร้อย สี่สิบคนได้อพี่น้องความสูง ร้อยสี่สิบอ้าวมาใหญ่ฝนมันนี่ขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ดสนใจโทรหาพ่อฝนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หัวไงได้หัวดีไปเลี้ยง
อ่า สนใจโทรหาพ่อฝนเลยเด้อจ้าแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง
ลูกมันเก่ง
ห้าขายว่าละซื้อนี่
ขายหมดแล้ว
บรรยากาศซื้อขายต่อรองราคาตลาด หลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ หลักเจ็ดสิเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ สายหูงามๆพี่น้อง มาให้มาแต่เช้าเด้อพี่น้องมามาสายบ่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 ทันเด้เพราะว่า สายกับตลาดมันก็จะว่ายพี่น้อง <laughs>